สวัสดีครับ เอลำปางนะครับ วันนี้ก็มารายการแกะกล่องพระเครื่องนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูนะครับมาว่ามีพระอะไรบ้างนะครับที่ เอฟ ซี ส่งมานะครับ นี่เป็นเหรียญครูบาคำล่ารุ่นแรกนะครับ นี่ตื้น อันนี้เก๊นะครับ โหชุดนี้ที่ส่งมาน่าจะเก๊หมดเลยนะเนี่ย ชุดนี้เก๊หมดเลยนะครับ เดี๋ยวส่งคืนให้นะครับ ต่อมาครับ มา โอ้นี่ก็เป็นพระ อาจารย์ฟั่นนี่เก๊หน้าเด๋อเนี่ย เต่าแท้บุหลิว อันนี้แท้ครับ เต่าแท้ อืม อืมข้อปานก็ไม่น่าแท้นะเนี่ยปานเดี๋ยวผมขอแกะดูด้านหลังนิดนึงแล้วกันครับ ส่วนพระคงอันนี้ไม่แท้ครับ อันนี้ผิดพิมพ์ครับนะครับ อ่ะ มีแท้เฉพาะเต่า นอกนั้นเก๊หมดเลยนะครับ ยังไม่ใช่หมดเลยครับ มา นี่ก็เป็นปู่ทวดนะครับ สภาพน่ารักนะครับ นี่ก็หลักพันนะ ถ้าสวยๆก็เป็นหมื่นนะครับนะ นี่เดี๋ยวแกะ ดูกันครับ นี่เขาเรียกหลังเลขห้าไม่มีตุ๊กตา นี่แท้แน่นอน อืม นี่ครับ นี่เขาเรียกหลังเลขห้านะครับนะ สวยๆก็หมื่นกว่าบาทนะครับ อ่ะ โอ้นี่ก็มาแล้วครับ กองพันเชียง กองพันเชียงรายได้เงินบาทมาเลย อันนี้ก็ซื้อมา หมื่นห้าพัน บาทนะครับ อันนี้จบราคากลางอากาศมาแล้วนะ นี่ลูกค้า นะครับ เป็นพี่ชายคนหนึ่งนะครับนะ ก็พี่ชายที่เล่นพระด้วยกัน พอดีว่าแก นะครับ ไปเจอจากเพื่อนระยองนะครับ ก็เลย ส่งรูปมาบอกว่าองค์นี้ หมื่นห้าพัน เอซื้อได้ไหมนะครับนะ นี่ผมก็จบไป หมื่นห้าพัน บาทครับ สวยๆก็ สี่ห้าหมื่น สภาพนี้อาจจะขายได้ประมาณ สองหมื่น บวกลบนะครับ สภาพอาจจะด้อยนิดนึงนะครับ แต่ก็ถือว่าสวยอยู่นะครับนะ เนื่องเดี๋ยวดูอีกทีนะครับ สภาพนี้นอบนนะครับ อันนี้จะเป็นนอใหม่นะ ต่อโคตรนอใหม่ก็ขายได้หมื่นกว่าบาทครับ หมื่นหน่อยๆ ส่วน อินโดจีนนี่เก๊นะครับนะ เดี๋ยวผมติดต่อกลับไปอีกทีแล้วกันครับ นี่ครับ นี่ก็เป็นเหรียญปูดูนะครับ เหรียญพรม แปดสิบสี่ ปีปูดู อย่างนี้ก็ประมาณ เจ็ดแปดพัน นะครับ สวยๆนะครับ นี่ก็เป็นเหรียญกะโหลก อันนี้จะเป็นบล็อกหูกลมนะ สภาพนี้ศึกใช้มาเยอะอาจจะขายได้ สองสามพัน นะครับ จะมีหูกลมกับหูเหลี่ยม นะครับ หูเหลี่ยมก็จะเป็นลักษณะสี่เหลี่ยมเลยครับ นะครับ อันนี้จะเป็นหูกลมนะครับ นี่ครับ นะครับนะ หูกลม นะครับ สภาพอาจจะผ่านการใช้มาหน่อย อันนี้เดี๋ยวให้แอดมินติดต่อเจ้าของไปอีกทีแล้วกันครับ นี่ก็เป็นเหรียญระฆังครับ พ่อเกษมสภาพน่ารัก เดี๋ยวดูกันนะครับนะ อันนี้เจ้าของเปิดมา สองพัน เนาะ อันนี้ผมซื้อ ซื้อ พันห้าร้อย แล้วกัน อันนี้นะ ขอต่อ ห้าร้อย แล้วกัน สภาพนี้ก็ สองสามพัน นะครับนะ สึกเกลื่อนหมดเลย ดูครับ ซื้อทุกสภาพนะครับนะ ใครบอกไม่สวย ผมก็เช่านะ สภาพสึกๆก็มีคนอยากได้เยอะเหมือนกันนะ อันนี้จะเป็นเขาเรียกว่าวัดแหลมทรายครับ เหรียญหล่อนี่ดูง่ายมากเลย เรท สองถึงสามพัน นะครับนะ นี่ครับวัดแหลมทราย นี่ก็เป็นเหรียญพระเสียเมตไตรนะครับ โอ้โห สภาพนี้ก็ สองสามพัน นะ สวยๆกระไหลเต็มก็หลายๆพันนะครับ เอฟ ซี แล้วก็นี่ก็มีพ่อจงวัดปราสาท นี่ก็พันกว่าบาทสภาพนี้นะ แล้วก็มีเหรียญพ่อจงนี่ นะครับ เหรียญรุ่นนี้นะครับจำให้แม่นนะ โอ้โห ผมจะบอกว่าเหรียญเนี่ยจริงๆก็เป็นพระแท้นะ แต่ว่าออกเหมือนออกคนละวัด ผมดูธรรมชาติเหรียญแล้วมันแท้นะครับนะ ผมก็มีแชมป์เหรียญหนึ่งเหมือนกัน เนี่ย แค่ต่างกันแค่นี้เอง ถ้าหูแหลมเนี่ยแบบเนี้ย สายตรงจะไม่เล่นเลยนะครับนะ ต้องเล่นหูมนๆ หูฝั่งเนี้ย ดูนะ มันจะแหลมๆ เห็นไหมเนี่ย มันจะแหลมๆครับ นะครับนะ ถ้ามีติ่งเนี่ย อันเนี้ยองค์ องค์เนี้ยครบองค์ประกอบเลยนะ มีติ่งเห็นไหม มีติ่งตรงเนี้ย เนี่ย มีติ่งตรงบ่า นะครับ มีร่องฝั่งเนี้ยนะครับ ครบองค์ประกอบเลยเห็นไหม มีร่องฝั่งเนี้ย ตัวตัดที่เขาใช้ดูกันนะครับนะ เห็นไหม เห็นร่องไหม อ่า ร่อง ถ้าหูแหลมงี้ก็คือไม่เล่นเลยนะครับนะ นะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันครับ เอฟ ซี ครับนะครับนะ ก็ท่านไหนที่มีพระเครื่องต้องการอยากจะปล่อยนะครับ ก็สามารถส่งมาขายตาม ไอ ดี ไลน์ที่ขึ้นหน้าจอนี้เลยครับ วันนี้ เอ ลำปางต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ ไอ้กด stop เลย